วัสดีครับวันนี้วันนี้ห้ามีนานะครับวันนี้ปลามาเสาะมิ่นนะครับมิ่นข้างน้ำนี่ครับ ตะกี้ไปพอตั้งหลายครับแม่มัน มาเอาน้ำเต็มนะครับ แต่หันนี่หังนะครับหังบ่อใหญ่นะครับ นี่ครับ จะมียังก็เนี่ยหัวน้ำน้อยเดียวนะ มาลองไปพอกันเนาะ มีมีคอยว่ากันที่หลัง มาครับเตรียม จุดไฟกันกันครับ โอ้กำลังสร้างหังครับ หังนี้กำลังสร้างครับนี่ ไม่แย่กัน อืมบุมียังครับกำลังสร้างใหม่ครับ ฟาวไปหนึ่ง ไปไปพอหังอื่นกันครับ มาครับพระนี่หังแล้วครับ สอหาทางเข้ากัน สอหาทางลงไปหามันกันครับ ตรงนี้ก็ตึ๊บเหมือนกันนะ โอ้หังใหญ่นะครับ อันนี้ ยักษ์ใหญ่เลยครับ หังแรกเดินแหมสิบห้าวันครับป้ากันครับ โอ้หังนี่ โอ้ครับอย่างยาวครับ บ่ต่ำกว่าสองร้อยครับครั้งนี้ครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ อย่างใหญ่ๆครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ โอ้ จะอีกาครับ มิ่นนะ ไปครับไปครับขึ้นไปด้านบนกันก่อนครับไปที่กว้างๆครับ เดี๋ยวไปพอกันด้วยว่าเอาแหม่มันออกบนครับ นี่ครับพอครับโอ้ งามๆครับ ดู นี่ครับ ไปหันอยู่แหมหังนะครับเดี๋ยวไปเอากันครับ มาครับมาแล้วครับ เอาหังนี้แล้วก็เดินไปเสาะ หังอื่นต่อนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มิ่นลงมาอยู่ใกล้น้ำนะครับอากาศร้อนนะครับ ขาวอากลากโก โอ้ไข่แก่ไข่ออกไปอยู่นะครับ แต่ถ้ามิ่นนี่โบจีออกดิ หางเกีย ง่ายๆเลยครับทางนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ยังมาเป็นจี้ ตับละทางนี้ น่าจะเป็นจี้ดิ ข้างๆอ่อนอยู่ครับตำลักมันต้องออกมา นี่เกินมันถึงจะถอดอันนี้ถอดก่อนแล้วครับ จะมันก็ถือว่าโอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับเดี๋ยวไปสอบครับ